สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ย สิพามาเอา ดอกดิน ตามคุณป้าคุณพี่เพิ่นอยากได้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้คลิปพิเศษ
สวัสดีครับ
อยู่ ในหลืบๆพุ่น มอง
ยัง
ซุ่มๆ
ช่วงนี้ก็เริ่มช่วงนี้ก็ว่ายแล้วเด้
มันสิไหวแล้วเมียน โอ้ห้อยรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นมาเลาะเห็ดปวกอยู่ตัวนี้
รอมาผีพวนรอทุกอย่างนี่ล่ะ
เมียน
เราจะได้ผู้ใดสิถนัด
ปลาบ้านผือ อำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์เห็นมาเอาดอกดิน ว้าย กล่องคือเป็นอะไรนี่ มันน้ำมันเข่าตั้งแต่หมู่ว่าน น้ำเข่าหมู่ว่านบัดทีนี้ก็เป็นฝ้าคันถือแสงแดดแห้งๆเพิ่นก็สิเป็นอ้ายอยู่ข้างใน
เป็นอายว่าตามจริงต้องตากแดดทิ้งไว้
ตากแดดถึงเอาเขาใส่ข้าวสาร
ก็แล้วแต่ ตากแดดก็ได้ให้มันเป็นฝ้าอยู่หั่นแล้วมันสิระเหยของมันเองมันร้อน้
โอ ตากแดดก็พอดีละเครื่องงอก
มันก็ นั่นแหละ
หอดแล้ว โอ้ยเกือบหยอบเด้อค่ะนี่สิได้บ่ดอกไปเฮ็ดขนมนี่
ตามจริงต้องเอาดอกตูมบ่ จังใดผมบ่ฮู้
นี่ได้อยู่ แต่ก็ต้องลกเอาดอกก่อน นี่
ตัดเอาได้นะ ก็
ลกก็
เอาไปเป็นเงา
หาก็ดึงเอาแค่นั้นเพราะว่ามันเสาะ เดี๋ยวสิลกให้เบิ่ง
เดี๋ยวผมเสียแต่เบิ่ง
โอ้ย จักสิได้เป็นสีบ่นี่เวลาขันแม่นอันนี้ไปนี่ นะ เออขันจังสีให้ลกขึ้นมาทั้งเงาอยู่แต่แน่เพิ่นก็บ่ขึ้นได้
บ่คืน
แต่แน่เพิ่นก็
แต่ว่าหันโลกของฉันม
นี่จังสีก็สามารถปลูกได้นี่
ันซ้ำนะผมย่านล่ำมันซ้ำ
เพิ่นอยากไปได้แนวขอในเด้อแม่นางธรณี
ขอไปไง
เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ขอไปขยาย บ่ได้เอาไปทำลายเด้อค่ะเด้อ
ครับเพิ่นก็เอาไปขยายพันธุ์เอาไปประดับ
แม่นเพื่อสิไปปลูกใส่กระถางบักอยางดีๆพุ่นแหละ
แม่นครับเพิ่นก็ไปดูแลนั่นล่ะ
แม่นแม่นขอเนี่ย นี่ สิได้ซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อนี่นี่ นี่เพราะว่ามีอยู่อุ้มแค่นี้แบ่งๆกัน <laughs> นี่ หมดแล้ว อุ้ยผึ่งตัวนั้น นั่น บ่แม่นแมงวัน
ต้องส่งรูปให้เพิ่นนำว่าส่งไปแบบนี้เด้อ ล่ำกับเงาไปน้ำกันเด้อเพราะว่าบ่อยากตัดหันตัดมันเหี่ยวแล้วเมือกมันไหลออก
นะ
แม่น เขาต้องไปแบบนี้แหละ
แล้วก็ไปล้างเอา
แม่นครับนี่จะส่งไปแบบนี้เลยนี่ เงานี่เขาสามารถแยกปลูกได้
เนียน
นี่ครับเงานี่นอเต็มเลยดินี่ นี่ท่านใดเคยเก็บก็สิฮู้
นอนหน่อยๆแน่ๆพอเก็บพอเก็บ
ดอกดินครับนี่ ก็ใช้เวลาอยู่ครับเพราะว่าเขาต้อง
เดี๋ยวสิขุดอีโปมถ่า
ไปบ่ต้องมาบ่ายน้ำดอกผมบ่ให้เธอบ่ายน้ำเด้ออันนี้
ผู้ใดอยากกินอีโปมสั่งได้เด้อค่ะ อยากกินอีโปม
สั่งได้ครับสั่งได้เด้อขี้ป้วมแต่ว่าห้ามโอนเด้อห้ามโอนก่อน
ต้องสั่งตกลงกัน
บ่รับโอนครับ
บ่รับโอนอยู่
บ่รับโอนก่อน
แมน
ห้ามโอนเงินก่อนครับ
แมนตกลงกันก่อน ส่งของก็ต้องส่งห้องเย็นแต่ว่าดอกดินนี่คือจังสิบ่ได้ส่งห้องเย็นดอกเด้อ มันสิแพง
ค่าส่งนี่แต่ละช็อปนี่บ่ซ้ำกันเด้อพี่น้องของเย็นนี่
เว้าตรงๆแมนเว้าตรงๆคือว่า
ข องสนมนี่200เท่าใดก็
มัน 210 บาท
210 บาทเฉพาะพื้นที่ที่
นี่แหละขอ
เฉพาะพื้นที่ปกติ
พื้นที่อีสานเฮานี่แหละ
แม่นครับ
เขตอีสานเฮา
มันมีเขตอีกเขตพื้นที่ห่างไกลอีกของเพิ่น
คันเป็น
สิขึ้น
คันเขตกรุงเทพก็220
ก็สิเพิ่มค่าส่ง200
กะสิมีเขาบวกเพิ่มค่าแพ็คค่าหยังค่ารับฝากต่ออีกต่อหนึ่งที่เขาบ่สามารถลงบิลให้เฮา
แม่น เอาง่ายๆเขาเอิ้นว่าค่า
เดี๋ยวสิว่า
service charge
service charge
แม่นครับ
เดี๋ยวสิว่าสาวเจ้ย
แจ้งกันแบบนี้แหละ
ชาร์จแห้งจังซี่ซะ
ครับ นั่นแหละครับเหตุผลเป็นอย่างมันคือแพงมันแพงย้อนค่าส่ง
แม่น แม่น แต่ดอกดินมื้อนี้นี่บ่ได้ส่งห้องเย็น
แม่นดอกดินก็สิส่งกับ
พอแล้วเด้อค่ะรับซ้ำนี่แหละเบิดแล้วมันยอบแล้วพอแล้ว
บ่ มันยอบแล้วครับอันนี้หมู่สุดท้ายแล้วเด้นี่
บ่ต้องสั่งอีก
หมู่สุดท้ายแล้ว
แม่น คันได้ไปพ้อก็สิมีอยู่ดอกกันหักแต่ว่า
แม่นแต่ว่าอันนั้นก็พอมีอยู่มีอยู่อัน อิหยังก็โดไม่รู้ล้ม
ก็บ่ต้องบ่เฮาบ่หา
แม่นอันนี้บ่หา
ก็จะเอาไว้ให้แต่เจ้ากินนั่นแหละดูไม่รู้ลมนั่น
นางพญา นางพญาหยังก็
นางพญาหลางใต้
นางพญาบ่มีอีกอันหนึงนางพญาขาวหอม
นางพญาขาวหอม
แม่นบ่ก็
นอกจากว่าสั่งไว้ยามเช้าเจยไปพ้อพู้นจะคอยว่ากันอีกเทื่อ
หมู่สุดท้ายแล้วครับนี่ดอกดินบ้านพวกผมนี่
มันสิมีอยู่ช่วงใดที่มันอันนี้มันตัวใดบ่ทันออกก็สิออกอยู่
เอานี่
นี่
นี่เห็นไหม
เก็บเอาเดี๋ยวเช้าเจยสิไปโกนอีโปม
นี่เนาะ นี่เงาหมดเลยนี่ แยกออกปลูกคือคาคือหยังนี่แหละพี่น้อง
พี่พวนอยากกะสั่งได้ค่ะ
ครับ สั่งได้แต่ห้ามโอนก่อน
อุ้ย
ย้ำ ของไปนั่นเพิ่น อุ่นใจสำบายใจแล้วก็มีแห้งคิง ที่ได้รับของดีจริงๆนะ
ต้องให้เบา
ของที่ต้องการ
ต้องให้เบาวิทย์เอาคันเช้าเจยเอาบ่ได้ดอกเป็นคนใจฮ้อน ใจฮ้อนอีหลี
นี่เห็นว่าเงาเพิ่น
บ่ต้องเอามาให้คอยเบิ่งดอกเผาเอานั่น ดับอีกแล้วว่าอยากกันยุงเสียงยุงวีวีวี เอาไปขันเอาน้ำ ไปผสมแป้งเฮ็ดอาหารเฮ็ดขนม เฮ็ดแป้งขนมบัวลอยไข่หวาน เอาไปมาข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้ ใส่หุงใส่หนึ่ง
สีเพิ่นสิเป็นสี
คุณแม่เพิ่นว่าคุณแม่เพิ่นอยู่ขอนแก่นเพิ่นว่าเพิ่นจะไปมาใส่ข้าวเหนียวพ่อหนึ่งไปวัดนี่นะเพิ่นว่า
แม่น บุญข้าวสากใหญ่ออกพรรษา
บุญข้าวสากแม่น แล้ว ขันเอาน้ำแล้วก็ใส่ขวดไว้แช่ตู้เย็นไว้
ครับ เป็นไม้มงคลพี่น้องเพิ่นออกจะออกวันพระวันศีลใหญ่ วันสำคัญ
ความจริงงามงามแต่เลนส์กล่องมันเสียแต่กล่องมันอุบิเหตุหน่อยหนึ่งคือว่าฝายังจับอยู่ งามคัก อุ้ย
ตามจริงก็อยากไปแบบนี้แหละพี่น้องแต่ ได้ส่งของไกล
มันหนักบ่แม่นหยังดอกนอนปริมาณน้ำหนักมันสิหนักโพดมันสิว่า
แม่นเฮา
อันนี้
จังแบบเฮาเอาไปเฮ็ดเองนี่ได้อยู่แบบนี้เพราะว่าเฮาอยู่ใกล้ ก็อยากให้เงาติดไปหลายๆเพราะว่ามันสิได้แตกหน่อนำหลายๆแม่นหมดนี่นั่น
แม่นน้อยๆแน่ๆนี่เงาเขาเบิด นี่แม้แต่จังสีนี่ก็แม่นนี่
ครับนี่หัว
เดี๋ยวเขาก็เกิดดีเด้
เกิดครับ
ถมลงที่ดิน
นี่สิได้เบิด
เป็นแยกไว้ละนี่ แล้วเรียบร้อย ไป กะบ่เบิดดอกผุนยังอันนี้อยู่น้อยๆแน่ๆให้เพิ่น เกิดเพราะว่าเพิ่นเกิดเป็นพืชจังซี่นะ
โอ้เพิ่นหัวเพิ่นมีอยู่แล้วพี่น้อง
นี่ ยังหลายอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็
ครับ
ปีหน้าเพิ่นก็อันนี้แบบคล้ายๆเกิดล่ามๆนะเกิดล่ามไป
แม่น หัวเพิ่นมีอยู่หัวเก่า เต็มเลยล่ะ
ไปพอแล้ว <laughs> เข้าท่าตัวละ
เอาได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง พยายามให้บอบช้ำน้อยที่สุด
แดดออกแล้ว